มาเลย เกม Call of Duty เดี๋ยว เกือบลืม เกือบลืม ไม่งั้นจะเสียงปืนไม่ออก น่าจะรอน โอเค ได้แล้ว <laughs> มา โอ้โห มีเวล โอ้โห ไปถึงเวล 143 น่าจะโหดนะ มันน่าจะโหดเกินไป มันจะโหดเกินไปสำหรับผมหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจแล้วนะ ก็ฝ่ายตรงข้ามน่าจะเก่งเอาเรื่องนะ ตอนนี้เรา ฝนตกมาก ฝ่าไม่ได้ ฝ่าไม่ได้ จะไปไหน จะไปไหน นี่มันปืนกลหนักเลยนะเฟ้ย น่าจะมีแบบยิงเที่ยวบ้างสิ แต่นี่เจอมาจริงเราตายแบบที่นี่เลย บังอาจใช้รถบังคับกันเหรอ เออ จู่ๆก็ค้าง บังอาจใช้รถบังคับในพื้นที่สาธารณะอย่างนั้นเหรอ โอ้ย ตายละ ทำอะไรทำอะไร มาดิครับ ไม่อย่างน้อยเราก็ได้ค่าเยอะนะครับ กี่คิวไปแล้วก็ไม่รู้ แต่ยังไงเราก็ เฮ้ย โอ้เราเกลียดวิธีการที่ระบบซะจริงๆ มันช่างไม่ใสสะอาด ตายคู่เลย ก็เป็นวิธีการที่ไม่ใสสะอาดซะจริงๆเลยใช้รถบังคับในการต่อสู้เนี่ยนะ รถโชคร้าย โคตรโชคร้าย โชคร้ายจัดจัด ถึงจะโชคร้ายแต่ไม่เป็นไรแต่เราจะพยายามทำแต้ม เดี๋ยวรถบังคับพยายามหนี เกียดตาระบายรถบังคับเวน พวกคือมีตั้งเยอะตั้งเยอะก็ไปตามแต่เรา มันต้องมีตุ้งบ้างเลยนะมันต้องมีตุ้งบ้างเลยนะ ให้ตายเถอะเราเกลียดพวกเวลเยอะจริงๆเลย พวกเวลเยอะมันทำได้หลากหลายจริงๆ แต่หากรู้หรือไม่ คิดเหรอว่าเราจะยอม ทีนี้เวลเราก็สูสีกันแล้ว <laughs> มันสูสีกันแล้วนะ โอ้โห สูสี ไปครับเราเก่งกว่าเราเก่งกว่า ตายคู่นะครับตายคู่นะครับ ต้องเพิ่มระยะการมองเห็นให้ ฝ่ายเรา เป็นไง ส่งมันก็ ไป ตูม ตัวไปเลย อเมริกา ฟักเย่ ทำไมไม่จัดการมันซะก่อน ไม่ เราขณะที่เรา มาดูกันดู เข้าหัวแบบจิ้มจุ่ม ความโหดแบบสไตล์อเมริกัน แบบ ฝีมือจากเอเชียนะครับ โอ้ my god ว้าวในโกดังขนาดใหญ่อย่างนั้นล่ะ เหมือนสนามซ้อมจริงเลยว่าไหม ผมว่าเหมือนนะ โอเคโอเคแต่ทำไม โอ้ my god ดูจำนวนทีมเรา โอเคโอเคจำนวนเท่าเดิมแล้วจำนวนเท่าเดิมแล้ว เรา ทำไมเราไม่ตะกี้นี่ โอเคโอเคโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ทำสกอร์ไปทำสกอร์ เอ้ยนึกว่าจะ โอ้ย เราเร็ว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  นึกว่าจะได้โอ้โห นึกว่าจะได้ โอ้โหเป็นอะไรขนาดนี้
เป็นอะไรมันหยุดว่ามึง บ้าจริง
คนหนึ่งกำลังจัดการอีกคนหนึ่งเลยคนก็มาเกี่ยวอะไรเงี้ย โคตรเกลียด โอ้โห ช่างไว ช่างไวไม่ครับ จะไวเกินไปแล้ว มันไวเกินไปนะ เราเตรียมครับ โอเค มาตรงนี้ไม่อยู่ โอเคสเปียไม่น่าแตกสเปียไม่น่าแตก โอเคต่อไปนี้ยังได้ โอเคสเปียได้อยู่คนนี้ โอ้โหจะตายไปได้ เราปิงเยอะเหรอ เราปิงเยอะเลยนี่ ปะโถยเน็ตทำไมเน็ตทำอย่างนี้ล่ะ ปิงเยอะจน ปิงเยอะตอนอัดคลิป พอตอนไม่อัดคลิปนี่คือแบบ เกียว perfect ได้สบายแบบฉิวๆเลย โอเคมา 30 30 30โอเค ส่วนมากก็ได้ ส่วนมากตัวเลขของเวลก็จะอยู่ประมาณ30หมดเลย ไม่น่าจะ มีคนได้เปรียบกว่าเรานะ มาถึงก็ต้องชิงความได้เปรียบโดยการตีที่ตรงนี้ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค เฮ้ย เปิดสไลด์ มันเปิดสไลด์แบบอัตโนมัติ จะให้สไลด์แบบแมนนวลมันก็ไม่ใช่นะ โอเคแล้วเราก็จัดการได้ เออ โอเคโอเค เออ ผมมาดิมาดิ มันจะมาตรงนี้เหรอเฮ้ย โอเคโอเคเราจัดการได้ เออ เปิด ตำแหน่งให้กับเพื่อนโอเค อะไร ก็เหรอติดเท้าติดเท้า เราโวยเก่าเลยเราโวยกว่า เรียบร้อยเลยครับ โอเค โอเค เดี๋ยวมาแล้ว กลับมาแล้ว ทำอะไรตรงนี้ ไปเลยไป โอเค โอเค
Target down!
เจ๋ง โอเค แค่นี้แหละ พอใจแล้ว